โอ้ย ตั้งแต่เปิดร้านมานี่นี่มือไม่บ่ว่างเลย
ขายดีป่ะครับเถ้าแก่
บ่แล้วตบแมงวันนี่แหละเบิดมือ เปิดร้านมาห้าปี เงินในบัญชีมีอยู่ห้าร้อย อู้อุกอ่างเอา ซื้อของมือหนึ่งไม่เห็ดกับข้าวเบิดมือละพันแปดขายได้มือละแปดสิบบาท ลูกน้องก็จ้างมามือละสี่ร้อยมึงเสร็จอยู่หันแล้วจะมึงเสร็จเพียงโต๊ะเหลื่อมเบิดแล้วมึงเสร็จนะเสร็จอยู่เบิดมือกูบอกเข้าใจ ร้านน่ะมันคือขายดีเถอะวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกำลังเห็ด มันต้องรีบนะครับคนหลายแป๊บนึงนะครับใจเย็นใจเย็นบ่ต้องฟ้าวครับได้กินกันทุกคนแน่ๆครับมือนี้ผมเห็ดผู้เดียวบ่มีเด็กเสิร์ฟเอ้าเสิร์ฟเจ้าของบริการเจ้าของนะครับเด้อ
เอาหมอ
เอายังครับ
พริกน้ำปลา
พริกน้ำปลาแป๊บนึงครับผมพริกน้ำปลาครับพี่เอารับเลยครับอ่าน้ำปลาครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับ
บริการตัวเองครับ
แบบนี้เหรอ
เอาระเบิดแล้ว
เป็นอย่างมันคือมาเปิดร้านใกล้กันวะ
ไปครับเถ้าแก่
ไปหาเรื่องคนผู้ชายคนนี้แป๊บนึง
ครับผม
เป็นอย่างมึงคือมาเปิดร้านข้างกูวะ พื้นที่มีอยู่ร้อยสิบแปดล้านเอเคอร์มึงคือบอกไปเปิดมึงคือมาเปิดร้านข้างกูกูบอกเข้าใจมึงอีหลี บักปลอบ ร้านมึงขายดีเถอะวะ มึงให้ลูกค้าหลายเถอะวะ มึงขายจักบาทวะ
เจ็ดบาทครับสามสิบบาทครับ
ว้าคือถือเถอะวะ
ก็เพราะว่าผมใช้เครื่องปรุงและวัตถุดิบของคุ้มค่ายังไงล่ะ สินค้าตาคุ้มค่ามีสินค้าให้เลือกหลากหลายครบทุกหมวดหมู่ที่จำเป็นอาทิเช่น ข้าวเสาให้ห้ากิโลกรัมราคาเพียงแค่เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมและยังมีไส้กรอกค็อกเทลหนึ่งกิโลกรัมราคาเพียงแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นถูกมากๆเลยฮะท่านผู้ชมและยังมีเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมซอสปรุงรสและน้ำปลาและเครื่องปรุงอีกมากมายที่ราคาถูกไปเลยฮะท่านผู้ชมสุดคุ้มทำให้เราประหยัดต้นทุนและขายในราคาถูกได้สินค้าราคาถูกเน้นเรื่องความคุ้มประหยัดค่าใช้จ่ายทำให้เราไม่ต้องหวงเครื่องปรุง และไม่ได้มีแค่สินค้ากลุ่มของกินเท่านั้น ยังมีสินค้ากลุ่มของใช้อีกมากมายหลายอย่าง อาทิเช่น กระดาษชำระแพ็คแปดม้วน ราคาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ตกม้วนละ สาม บาทกว่าเท่านั้นเอง ถูกมาก บอกเลยว่าทำขายก็รวย ทำกินก็คุ้ม พ่อค้าก็วิน ลูกค้าก็วิน ทั้งอิ่มคุ้มกำไรก็คุ้ม คุ้ม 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 สุดๆ
แล้วมันหาซื้อได้อยู่ไสวะ
หาซื้อได้ที่ lotuss เท่านั้น และช่วงนี้ยังมีสินค้าโปรโมชั่นอีกด้วย ซอสหอยแกนลอนละ ยี่สิบสอง บาท จากปกติ ยี่สิบสี่ บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้ และไส้กรอกปกติแพ็คละ หกสิบเก้า บาท ราคาโปรสองแพ็ค หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท และข้าวเสาให้ปกติ เก้าสิบห้า บาท ลดเหลือ แปดสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง แปด มิถุนายนนี้ สินค้าตาคุ้มค่า คุ้มยืนหนึ่งของถูกใจราคาถูกจริงนะท่านผู้ชม โอ้ย